สวัสดีค่ะ วันนี้นะวรากรสมุนไพรนะคะ พาท่านมารู้จักกับว่านชนิดหนึ่งที่เป็นทั้งว่านโบราณ แล้วก็เป็นสมุนไพรด้วยนะคะ ว่านตัวนี้มีชื่อว่า ว่านน้ำค่ะ ว่านน้ำถือเป็นไม้น้ำชนิดหนึ่งชอบขึ้นตามที่ชื้นแฉะ มีน้ำขังหรือน้ำขึ้นลงถึง ลำต้นแข็งเป็นข้อๆสีแดงเรื่อ ชอนยาวไปตามดินเลน รากเล็กเป็นฝอย ใบเล็กและยาวแบนคล้ายว่านหางช้าง แต่เล็กกว่ามาก เป็นแผงเหมือนแบบว่านหางช้างเหมือนกัน มีกลิ่นหอมแรง โดยมากมีผู้ปลูกเอาไว้ทำยา ประโยชน์ทางยานะคะ รากว่านกินมากทำให้อาเจียน แต่มีกลิ่นหอม กินแต่น้อยเป็นยาแก้ปวดท้อง ขับลมในลำไส้ แก้จุกเสียด และแก้ธาตุเสีย ชาวอินเดียใช้ปรุงเป็นยาระบายและคุมธาตุไปด้วยในตัว ทั้งเป็นยาเบื่อแมลง เช่นแมลงวันเป็นต้น แพทย์โบราณชาวตะวันตก ไม่ใช่นะคะ แพทย์โบราณชาวตะวันออกนิยมใช้ว่านน้ำเป็นยาทั่วไปทุกประเทศ ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาจนถึงปัจจุบันนี้ แม้แต่ชาวตะวันตก เช่นฮิปโปเครติสของกรีก ก็เคยใช้ในครั้งกระโน้น จนถึงปัจจุบัน แพทย์ชาวยุโรปที่อยู่อินเดียและชาวอินเดียเอง ก็ยังนิยมใช้ว่านน้ำเป็นยาแก้ไข้มาลาเรีย คู่ไปกับซิงโคนา โดยใช้รากว่านน้ำผสมร่วมกับยาขมต่างๆ หรือยาแก้ปวด ทำให้ระงับอาการปวดท้องได้ทันที ชาวอินเดียจะฉีกรากออกเป็นชิ้นเล็กๆ เคี้ยวกิน 2-3 นาที แก้หวัดและแก้เจ็บคอ ในว่านนี้มีสารที่ให้รสขม และใช้เป็นยาแก้บิดของเด็ก แก้หวัดลงคอได้เป็นอย่างดี หมอตะวันตก ใช้ตั้งตำรับโดยเอารากว่านน้ำโขลกให้แหลก 60 กรัม ต้มในน้ำเดือด 50 ซีซี กินมื้อละ 2 ช้อนโต๊ะ วันละ 3 ครั้ง แก้ปวดท้องและจุกเสียด รากฝนกับเหล้าเจือน้ำเล็กน้อย ทาหน้าอกเด็ก เป็นยาดูดพิษ แก้ความอักเสบของหลอดลมและปอด เอารากว่านน้ำตากแห้งหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ อมเป็นยาแก้ไอ ดีกว่ายาแก้ไออย่างอื่น อีกทั้งมีกลิ่นหอมเวลาหายใจด้วย แต่รากว่านน้ำถ้ากินมากจะทำให้เกิดการคลื่นไส้อาเจียน เป็นยาแก้เส้นกระตุก แก้ปวดท้อง แก้ลม บำรุงหัวใจ และเบื่อแมลงวัน ถ้าต้องการทำให้อาเจียน เพื่อขับพิษต่างๆ กินเพียง 2 กรัมก็พอ ไม่ควรกินเกินกว่านั้น นอกจากนี้ยังกินเป็นยาแก้หืด เป็นยาขับเสมหะ ทางมหาสารคาม ใช้ใบของว่านน้ำสดตำละเอียดผสมน้ำสุมหัวเด็ก แก้เด็กมีอาการปวดหัว บางตำราตำพอกแก้ปวดกล้ามและข้อ โดยตำรวมกับชุมเห็ดเทศ ใช้แก้โรคผิวหนัง ทำเป็นยาชงและทิงเจอร์ คือว่านน้ำเนี่ยค่ะ ถ้าดูตามตำราไม่ว่าจะเป็นตำราเล่มไหน จะเป็นตำราสมุนไพรหรือตำราว่าน จะมีการบรรยายเยอะมากนะคะ จริงๆอันนี้คือเขาจะต้องมีน้ำ แต่พอดีไม่อยากให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงก็เลยรดน้ำแบบแห้งๆ แต่เขาก็ไม่ตายนะคะ ก็จะเห็นว่าเขางามดีเพียงแต่ต้นไม่ใหญ่ จริงๆใบว่านน้ำถ้าสมบูรณ์เต็มที่เนี่ย จะยาวเป็นเมตรเลยนะคะ อันนี้ก็ยาวประมาณฟุตกว่า แล้วก็กลิ่นหอมของเขาเนี่ย จะดูว่ามันเป็นว่านน้ำหรือไม่ใช่ว่านน้ำก็แค่เด็ดใบเขาอะค่ะ เอามาดมนิดนึง ฉีกเอามานะคะ แล้วก็ขยี้ขยี้ แล้วก็ลองดม ว่านน้ำเขาจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของเขาอยู่นะคะ อันนี้คือรากในส่วนที่เขาเอาไปใช้ ทั้งแก้ไอ แก้หวัด แก้ปวดหัว แก้ท้องเสีย แก้ไข้มาลาเรีย สารพัดนะคะ ที่จะเอาไปใช้ได้ แต่ถ้ากินมากก็จะทำให้เกิดอาการอาเจียน แต่คนโบราณนี่หมอพื้นบ้านเขาก็จะให้อาเจียนนะคะ เพื่อขับพิษที่อยู่ภายในกระเพาะทางเดินอาหารอะไรเนี่ยออกมาก่อน แล้วก็ถึงจะวางยารักษาโรค ก็พามาให้ชมนะคะ ว่านน้ำสมุนไพรดีมีประโยชน์ที่มีอยู่ในตำรับ มีอยู่ในตำรายาสมุนไพรโบราณและในตำราว่านโบราณ ใช้กันมานานแล้วนะคะ ทั้งตะวันออกและตะวันตก นั้นก็เป็นพืชสมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่น่าปลูกนะคะ วรากรสมุนไพรก็เลยเอามานำเสนอเรื่องเกี่ยวกับว่านน้ำให้ได้รับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ